แอนสุดอาลัย เผยภาพอ้อยกาญจนา เพิ่งมาออกรายการสุดท้ายไม่กี่วันก่อนจากไปอย่างสงบ เปิดภาพรายการสุดท้าย ช็อกคนบันเทิง อดีตนางเอกดาวค้างฟ้า อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์ เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ โดยไม่มีใครรู้มาก่อนว่าเจ้าตัวป่วยโดยแอนทองประสมนางเอกสาวผู้จัดละคร และผู้จัดรายการดังทางช่องสาม เพิ่งได้พบกับอ้อยกาญจนาเมื่อไม่กี่วันก่อนที่จะเสียชีวิต โดยแอนได้โพสต์ภาพอ้อยกาญจนาพร้อมทั้งสามี ขณะมาออกรายการโทรทัศน์ครั้งสุดท้าย เสือสิงห์กระทิงแซบก่อนเสียชีวิต สร้างความตกใจให้กับคนบันเทิงและแฟนคลับพร้อมเผยด้วยว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว พี่อ้อยยังเพิ่งมาอัดรายการเสือสิงห์กระทิงแซบให้แอนอยู่เลย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพี่อ้อยไม่สบาย จนมารู้ตอนมารายการ หลับให้สบายนะคะพี่อ้อย คิดถึงพี่เสมอ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงเข้ามาร่วมคอมเมนต์สุดอาลัยเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ